ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราพิจารณา หลักธรรม5ประการด้วยกัน ที่เรียกว่าอภิณหปัจจเวกขณะ อภิณหปัจจเวกขณะข้อแรกก็คือ ชราธรรมตาคนเราทุกคนมีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความแก่ไปได้ ข้อที่สองก็คือพยาธิธรรมตาคนเราทุกคน มีความเจ็บป่วยมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเราไม่สามารถล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้ ข้อที่สามก็คือมรณะธรรมตาคนเราทุกคนต้องตายเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติเราไม่สามารถล่วงพ้นความตายไปได้ ข้อที่สี่ก็คือปิยวินาปวตาคนเราทุกคนต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจคนรักคนชอบใจ ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยง นะล่วงพ้นความพลัดพราก จากคนรักของรักของชอบใจได้ ข้อที่ห้าก็คือกรรมัสกตาคนเราทุกคนมีกรรมเป็นของของตนเราทำสิ่งใดเราก็ต้องได้รับสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีก็ตามกรรมชั่วก็ตาม เราทำกรรมดีได้รับผลดีเราทำกรรมชั่วได้รับผลชั่ว เราทำกรรมดีเจตนาไม่ดี ก็ได้รับผลที่ไม่ดี นี่คือหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อาตมาอยากจะนำมาตักเตือนญาติโยมทั้งหลาย มาย้ำเตือนสติของญาติโยมญาติโยมทุกท่านรู้ว่า อภิณหปัจจเวกขณะก็คือ ชราธรรมตาพยาธิธรรมตามรณะธรรมตาปิยวินาปวตาและกรรมัสกตาคืออะไร ญาติโยมทั้งหลายขอให้พิจารณาทุกลมหายใจเข้าออก การพิจารณา อภิณหปัจจเวกขณะ5ข้อนี้ก็คือเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความแก่ไปได้เรามีความเจ็บเป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความตายไปได้ เรามีความพลัดพรากเป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความพลัดพรากไปได้ เรามีกรรมเป็นของของตนไม่สามารถหลีกหนีกรรมของตนได้ นี่คือหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าญาติโยมทั้งหลายพิจารณาทุกลมหายใจเข้าออกโยมก็จะเข้าถึงแล้วก็รู้ว่าอานาปานสติก็คือลมหายใจเข้าแล้วก็ลมหายใจออก ที่พิจารณาถึงธรรมะ5ประการนี้จะทำให้เราเข้าถึง มหาสติปัฏฐาน4ก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานก็คือการตามพิจารณากาย เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานการตามเวทนา การดูตามการใช้ สติปัญญาของเราดูเวทนา ข้อที่3ก็คือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานการใช้สติปัญญาของเราตามดูจิตของเราข้อที่4ก็คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานการใช้สติปัญญาพิจารณาอริยมรรคมีองค์8นิวรณ์5มรรค9อวิชชาตัณหาอุปาทานอนุสัย ปฏิจจสมุปบาทนี่คือเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายถ้าคนเราเข้าใจว่าทุกลมหายใจเข้าออกของเราเราดำเนินชีวิตอย่างมีสติ พิจารณากายพิจารณาเวทนาพิจารณาจิตพิจารณาธรรมไม่ว่าจะเป็นธรรมที่เป็นฝ่ายบวกไม่ว่าจะเป็นธรรมที่เป็นฝ่ายลบก็ตามจะทำให้เราเข้าถึงซึ่งการปฏิบัติที่เรียกว่า ภาวนามยปัญญาก็คือการใช้ปัญญาพิจารณาเห็น อนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งเป็น หัวใจของการศึกษาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเราเข้าใจว่าอนิจจังก็คือทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยง ทุกขังทุกสิ่งทุกอย่างทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นานอนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวตน เราจะบรรลุ จุดที่เรียกว่าสุญญตาก็คือความว่างแล้วก็นิพพานก็คือการ สงบแล้วก็ดับเย็นของกิเลสตัณหาวิชชาอุปาทานได้เราก็จะบรรลุหลักธรรมเราก็จะบรรลุธรรมตามความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระศาสดาของพวกเราทั้งหลายได้แสดงไว้ อาตมาก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายยึดหลักการนี้เป็นหลักธรรมเบื้องต้นในการดำเนินชีวิตและชีวิตของเราจะพบแต่ความสุขความเจริญสืบไป